สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วก็สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะเนาะสวัสดีแม่แฟนคลับแม่บัวด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องเล็กๆของแม่บัวนะคะ ชัย เดอะบัว JO2 Official ค่ะ มื้อคืนนี้เป็นจังไดเบิ่งไล่บ่พี่น้อง แต่ก่อนสิเว้าเรื่องมื้อคืนนี้เนาะแม่บัวสิมาฮัลโหลปูข่าวว่าวันนี้อีหลาเล่นอยู่บางบัวทองนะคะ ใครอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจลูกสาวนะคะอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี เขตปริมณฑลเฮานี่แหละพี่น้อง ไปง่ายมาง่ายเนาะสำหรับมื้อวานนี้เป็นมื้อว่างเนาะอีหลาก็ได้ไปไลฟ์สดกับแม่เฟิร์นนะคะ ตะกร้าแตก ตะกร้าแตก ตะกร้าแตนอีกแล้วพี่น้อง เอ้ย อีหลาก็พอ ไปไลฟ์สดให้แม่เฟิร์นกังนำตะกร้าสินค้าแตกทะลุทะลวง ยอดกดหัวใจ 1,100,000 กว่าคนนะคะ เป็นประวัติการเป็นประวัติศาสตร์ชาติไทย อีหลาไปไล่ย้ำใดนี่ คนเบิงหลายมากละกะ คนให้กำลังใจเคาะหัวใจให้หลายมากค่ะ ผู้ใดได้เบิ่งก็ลุ้นไปนำกันเนาะลุ้นว่าตะกร้าสิแตกบ่สิเบิดบ่ม่วนเด้พี่น้องกะซื้อแน่บ่ซื้อแน่ก็ไปเบิ่งม่วนแต่ว่าเมื่อคืนมันก็ลดหลายเทิงลดเทิงแจกเทิงแถมเนาะพ่อพ่อแม่แม่ก็ซื้อแบบตะกร้าแตกเมดเมดเมดแป๊บเดียวเมดแป๊บเดียวเบิด แต่ว่าที่ประทับใจแม่บัวอย่างหนึ่งคืออีหลาเก่งขึ้นหลาย เก่งมากๆ ขายของเก่งขึ้น เพราะว่านางมีรัตนาพรแบรนด์ของนางเด้ เพิ่นก็สิเฮ็ดแบรนด์นั่นนี่มาขายในเพจของเพิ่นเนาะ แล้วก็หน้างานเพิ่นก็สิมีขายเสื้อ แล้วก็มีแก้วนี่จะเป็น pre-order เนาะ แก้วเฮติ แล้วช่วงนี้ก็ได้ยินว่าขายอันเสื้อสงกรานต์ไหมพี่น้องเมิดแล้วเพิ่นว่าขายดีหลาย ขายดิบขายดี ขายของเก่งแล้วก็มาอยู่มาเมื่อคืนมาไลฟ์สดกับแม่เฟิร์นก็ขายดิบขายดี มาเจอกันน่ารักมากค่ะ ดูในคลิปพี่หมอนอิงเป็นคนถ่ายให้ดู คือเฮาเบิงนี่เฮาก็คือจังเฮาไปนำเพิ่นนี่พี่น้องย่างเขาไปหาแม่ คือน้องเป็นคนน่ารักอ่ะน่าฮักไปหากับแม่หวัดดีแม่แม่แม่เฟิร์นก็มีของฝากลูกตลอดเห็นยาดมบ่พี่น้องผู้ใดเห็นยาดม แม่เฟิร์นเอายาดมเบ้อเร่อเลยมาฝากลูก มีนนมีนี่มาให้ลูกสาวเพิ่นเนาะเพิ่นฮัก เพราะว่าแม่เฟิร์นเนี่ยเคยบอกไว้ว่า แม่เฟิร์นไม่เคยติดตามหมอลำไม่เคยดูหมอลำแต่ว่ามีนักข่าวมีน้องๆทีมงานบอกว่าคนนี้กำลังเป็นกระแสกำลังดัง แม่เฟิร์นก็เลยมาดูแล้วก็โดนอุ๋งอิงตกเป็นที่เรียบร้อยนะวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ปีกว่าแล้วเนาะพี่น้องเกือบ2 ปีละมั้งหรือแม่นสี่2 ปีเนาะที่แม่น้องอุ๋งอิงไปไลฟ์สดกับแม่เฟิร์นครั้งแรกแม่บัวจำได้ว่า น้องไม่ได้พูดเยอะ ไม่ได้พูดเก่งอย่างนี้เด้ ซอยซื้อแหน่เด้อจ้า ประมาณนี้ล่ะ บาดนี้ก็คือออเดอร์เข้ามารัวๆเลยพี่น้อง จนแม่เฟิร์นให้ของให้อะไรให้โทรศัพท์ให้อะไรเต็มเลยตอนนั้นน่ะ ถ้าแม่บัวจำไม่ผิดนะ ก็ดูมาเรื่อยๆ มันก็หลายเทื่อนะพี่น้อง มันก็ปีกว่า 2 ปีมานี่ ที่เพิ่นมาไลฟ์กับแม่เฟิร์น ที่เพิ่นแม่ฮัก เป็นแม่เป็นลูกกันมา ประทับใจหลาย ประทับใจอีหล่าขายของเก่ง ลูกพ่อพี่น้อง DNA นี่ DNA เขาเจ้าส่งมาทางหยัง ส่งมาทางสายเลือดก็บ่แม่น แต่ว่าส่งมาทาง DNA เขาเจ้าคือกันคัก พ่อกับลูกเว้าปากขึ้นนี่ เป็นเงินเป็นทองพี่น้อง ปากเป็นเงินเป็นทองเว้าขึ้น พ่อโจก็ขายของไปแหน่ ก็โฆษณาหนังไปนำแหน่แล้วพี่น้องเนาะ น่าเอ็นดูค่ะ และแม่เฟิร์นก็บอกว่านะ ถ้าหนังทะลุยอดที่แม่เฟิร์นตั้งใจไว้ แม่เฟิร์นจะพาไปเที่ยว อิหยังก็เซี่ยงไฮ้ ดิสนีย์เซี่ยงไฮ้ ว่าซั่นเพิ่นว่า ก็ขอให้ทุกคนประสมความมุ่งมาดปรารถนาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ถ้าผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์สดตอนอีหล่าร้องเพลง มีใครได้ดูมั่ง คอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะคะ มีไผได้เบิ่งแหน่ตอนอีหล่าร้องเพลงกุหลาบ แม่บัวเทิงเบิ่งเทิงหัว อีหล่าก็ร้องม่วนเด้พี่น้อง แต่ว่าแม่บัวมาหัว หัวนำหยัง หัวนำพ่อโจแรป อันทางลูกสาวก็ลุ้นว่าพ่อสิรอดบ่ ทางอันพ่อก็แบบว่าอันจ้องเนื้อนะ หรือ <laughs> อย่าลืมเนื้อ มีเติมแหน่ มีเสริมแหน่ เป็นอะไรที่น่ารัก เพราะว่าแม่บัวได้ยินอีหล่าสอน อีหล่าขอพ่อแต่ทีแรก ตอนเพลงนี้ออกใหม่ๆ อีหล่าก็สิหัดร้อง ก็ขอพ่อโจร้องว่าหั่น ให้พ่อโจร้องแรปให้แหน่ว่าซั่น บาดนี้อัน ถึงขั้นว่าพ่อโจไปซื้อลิขสิทธิ์แล้วเด้เพลงนี้พี่น้อง พ่อโจไปซื้อลิขสิทธิ์เพลงกุหลาบแล้วมาให้น้อง คำว่ากุหลาบนี่ บ้านเฮาก็สิ ถ้าเป็นคนกรุงเทพฯเนาะ คน กทม. เพิ่นก็สิคิดว่า กุหลาบ กุหลาบแดง กุหลาบอะไรจั่งซี้แหม แต่ว่าคนบ้านเฮานั่นเพิ่นก็สิว่ากุหลาบ คำว่ากุหลาบของคนบ้านเฮานี่คือ กุหลาบกูจื่อเด้พี่น้อง บ่แม่นกุหลาบเด้ กุหลาบ กุหลาบแล้วเด้อ อันประมาณนี้นะ แม่บัวก็ฟังอีหล่าร้องก็ยิ้มไปฟังไป พ่อกับลูกเพิ่นร้องเพลงเนาะ นางร้องเพลงไหนก็เป็นเหมือนเพลงนางพี่น้อง แล้วแม่บัวก็อดใจไว้ฮอดมื้ออื่นเด้อ สิได้ไปเบิ่งอีหล่า สิได้ไปเติมพลัง ไปเติมพลัง สิไปเที่ยวก่อนแม่บัว เห็นอีหล่ายุ่งๆก็บ่กล้าเข้าถ่ายรูป แต่ว่าเที่ยวนี้ถ้ามีโอกาสก็สิไปถ่ายรูปนำลูกอยู่ บ่ได้ถ่ายรูปนำโดนละเนาะ ก็เป็นอะไรที่คิดถึงกันเดือนละครั้งไปดูเวลานางมากทมเนาะ เพราะว่าเวลาแม่บัวไปต่างจังหวัดบางทีก็ไม่ตรงกันว่าอยู่แถวบ้านอะไรเงี้ย แม่บ้านแม่บัวอยู่อีสานใต้อีหลาเล่นอยู่อีสานเหนือจังสีนะมันห่างกันหลายร้อยกิโลก็ ไม่มีความสามารถที่จะตามไปได้ เพราะว่าเราก็ไปบ้านแต่ละทีเฮาก็ไปธุระเนาะไปต่างจังหวัดทีแล้วก็ไปทำงานไปทำธุระ อะไรอย่างเงี้ยถ้าห่างกันบ่เกิน100 กิโลเฮาก็ไปได้ ไปให้กำลังใจลูกเต้าไปนั่งเบิงหมอลำนะคะเนาะผู้ใดอยู่ต่างจังหวัดช่วงนี้ก็อากาศก็มื้อหนาวมื้อหนาวก็มีมื้อร้อนก็มีมื้อลมก็มีฝนตกก็มีได้อพี่น้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แต่ไปเบิงหมอลำกะที่สำคัญขาดไม่ได้คือร่มกับเสื่อนะคะ ร่มกับเก้าอี้กับร่มกับเสื่อแต่ว่า พฤติกรรมคนซุมื้อนี้ก็เปลี่ยนไปจาก ปูเสื่อบางทีเพิ่นก็สิมีเก้าอี้สนามไปนั่งเนาะเพราะว่าบางคนก็นั่งกับพื้นบ่ได้คือจังแม่บัวนี่ก็นั่งกับพื้นบ่ได้แม่บัวก็สิมีเก้าอี้สนามผู้ละโตกับพ่อไซ แต่ว่าสิ่งที่จะเพิ่มเติมก็คือ ร่มค่ะ <laughs> ต้องพกร่มไปด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัย แล้วก็วันที่ 28 เจอกันเนาะ มื้ออื่นค่ะมื้ออื่น แต่ว่าเย็นนี้ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจที่บางบัวทองนะคะ วัดลาดพิบลอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ว่าอยู่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีไปให้กำลังใจลูกสาวด้วยค่ะเด้อแต่มื้ออื่นเขาก็ไปพ้อกันอยู่ที่ทูปะเตมีนะคะ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมช่องเล็กๆน้อยนะคะ ติดตามให้แม่บัวในเด้อค่ะ ติดตามชัย เดอะบัว JO2 Official ค่ะ ติดฝากช่องน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจในเด้อค่ะ ให้กำลังใจผู้เฮ็ดคลิปเนาะ ถ้าอ่านมีหยังสิติชมกะ คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เด้อค่ะ แม่บัวยินดีรับฟังยินดีหาความรู้เพิ่มเติมทุกวันนะคะ ยังไงก็ก่อนจากกันอย่าลืมนะคะ ชัย เดอะบัว JO2 Official สวัสดีจ้า